ถึงบ้านรังสิตขนาดแวะเอาโฉนดที่ดินก็ไม่ลงไลฟ์เลยทุกคน <laughs> เมื่อคืนบอสดูเขิน ขอบคุณน้องเบสด้วยนะ ส่งเสื้อมาให้แม่แซมสองตัว จริง ๆ อ่ะเขาส่งของมาให้บอสไม่ต้องแบบว่า support คนข้างๆก็ได้เนาะแต่นี่เขาเขาก็ support เรานะคะ <laughs> แน่แม่แซมมือชง <coughs> หมูโจน่ารักมากนะ
ขอบคุณครับ
<laughs>
ไม่กิน
เอาไว้ก่อนไหม หรือว่าจะ bye bye เลย
ไม่ก่อน
ใช่ค่ะ เป็นเพื่อนที่ใจแลกใจกันนะคะ ถึงระยะเวลาที่รู้จักกันไม่นาน แต่ว่าถ้าเกิดเราสนิทใจกันแล้วเราก็แบบ support ความรู้สึกซึ่งกันและกันอ่ะมันมันก็ทำให้เหมือนเรารู้จักกันนานแล้วเนาะทุกคนขอบคุณค่ะ ฟินมากใช่ไหมพี่แหม่มสวัสดีค่ะ สั่งเสื้อเรียบร้อยเอาขึ้นน่ารักแท้อยู่ดีๆก็ได้ขายเสื้อ <laughs> จากจากจะจากจะเอาเสื้อมาขอบคุณ TikTok ก็เลยเตือน เตือนไปเตือนมากก็เลยได้ขายเสื้อให้น้องเบส ทุกคนเสื้อไม่ได้โม้ <laughs> อาจจะเป็นเสื้อของสไปโตเกียวในอนาคตหรือเปล่าก็ว่ากันไป อันนี้ไม่รู้นะ <laughs> ใจฟูสั่งเสื้อแล้วแม่เอาขึ้นหารักแท้ไหนๆมาแล้วก็ขายโลดเนาะทุกคน พี่ภูมิขอบคุณค่ะ ใช่แน่ๆพันนะ <laughs> เธอแม่แซมว่าบอสอ่ะจะต้องไม่ไม่รู้จักแก้วอันนี้ แต่เมื่อเช้าอ่ะบอสแกะเราก็ถ่ายคลิปไว้บอสว่าเอาแม่แพ็กเกจทำไมมันมันคือหรูแถพนะแม่แซมก็ยังไม่รู้แล้วนี่ อันนี้ไอ เอฟ ซี มาบอกนะ ก็เลยแบบว่าปื๊ดมีพวงห้อยอันนี้ด้วย เดี๋ยวแม่แซมจะบอกบอส เย็นนี้บอสต้องตกใจแน่เลย <laughs> ขอบคุณนะพี่เมวิกา ขอบคุณทุกคนค่ะ <coughs> คนสั่งหลายตัวแล้ว โอ้ยขอบคุณค่ะพี่นก บอสยังไม่รู้ราคาจริง ๆ พี่ภูมิ กดเสื้อช่วยแม่แซมกันทุกคนพลังอุ้ยขนาดรักแท้ <laughs> โจอยู่ดีๆก็ได้ขายเสื้อ <laughs> เป็นเสื้อ oversize ค่ะทุกคนแหน่มีหอดซอดแล้วเด้อบัดดีเด้อหมูเด้งนอนอยู่ข้างบนค่ะ ตื่นไปส่งบอสตอนแปดโมงเช้านะคะ กดช่วยลูกสะใภ้กันพนาบุ้ย <laughs> ขอบคุณพี่ซาร่าค่ะ รายได้เสริม ไม่กินมาม่าแล้วขายเสื้อก่อนทุกคน <laughs> บาสช่วยด้วย คนดูพันกว่า
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ ขายได้หลายตัวแล้วสวัสดีจ้าแม่สวัสดีทุกคนเลย ส่งถึงอุ๊ยขอบคุณน้องหมีด้วยนะคะพี่ซาร่าขอบคุณมากเลยค่ะ บอสกลับมากทมค่ะวันนี้บอสจะกลับมาที่สุวรรณภูมิตอน มาถึงตอนสี่ทุ่มแม่แซมกับยูริ กับนัตตี้กับเบนกับเจนนี่ก็ไปรอรับบอสที่สุวรรณภูมิแล้วก็จะเลยไปนอนที่จันทบุรีนะคะกดติดตามนะคะขอบคุณนะคะ กินข้าวไม่อิ่มแต่ตอนนี้อิ่มอกอิ่มใจมากขอบคุณทุกคนมากเลย ขอบคุณนะคะ เดี๋ยววันที่แปดนี้น้องเบสก็จะไปที่ขอนแก่นค่ะเห็นคุณแม่ ของน้องเบสบอกว่าเดี๋ยวให้น้องเคลียร์กับผู้กำกับก่อนแล้วก็เดี๋ยวน่าจะไปไฟค่ำก็เลยเช็คไฟค่ำสุดเนี่ยมีประมาณ หกโมงห้าสิบนะคะก็น่าจะไปถึงขอนแก่นประมาณทุ่มกว่าๆไปถึงเวทีประมาณสองทุ่มก็ซ้อมทัน มีซ้อมเพลงคู่แต่ไม่รู้ว่าเพลงอะไรเด้อทุกคนอุ๊ยขอบคุณพี่เบียร์นะขอบคุณพี่ภูมิด้วยขอบคุณแมวเหมียวตั้งร้อยตัว <coughs> ยาดมฟินแฮงมาถึงแล้วใช่ไหมใช่ ขายดีมากน้องเบสกับบอสแบบว่าทำทำอ่ายอดขายทะลุทลายถล่มทลายนะคะทุกคน เดี๋ยววันที่แปดไปถึงแล้วเดี๋ยวก็ไปซ้อมกันเป็นเพลงใหม่เป็นโชว์ใหม่ รอชมความหวานได้เลยทุกคนเป็นการแสดงพิเศษที่บอกได้เท่านี้ว่าเป็นการแสดงพิเศษนะคะ แม่ขอดูทรงเสื้อหน่อย อันนี้สีขาวเนาะจะได้เห็นชัดแป๊บหนึ่งเป็นเสื้อ oversize ผ้าไม่ยับเหมือนเวลาเราซักเสร็จแล้วอะซักปั่นเสร็จแล้วอะมันก็ไม่ยับมันจะคืนรูปนะคะไม่ต้องรีดนะคะ นี่ อันนี้เบอร์ M เบอร์ M นะคะเป็น oversize นะคะทุกคนเนี่ย เนี่ยค่ะ เห็นบอพี่โจซิว่าเปิดไฟหน่อยให้แม่หน่อยพี่โจ เออแต่ผ้าก็ดีจริงเป็นนำเข้าจากเกาหลี ทุกคน แสงสว่างมาแล้วเอามาบัดนี้ขายเสื้อเด้อ ยูซื้อกันได้ขายเสื้อให้สะใภ้โตเกียว <laughs> หยอกหยอก มีหลายไซส์ไซส์ใหญ่สุดคือไซส์ สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ น้องเบสส่งมาให้แม่แซมไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล นะคะทุกคน <laughs> แต่ ยาดมก็หอมแม่ก็ชงเก่งใช่ไหมเมื่อคืน นางแอบเขินอยู่นะทุกคน ตอนตอนแม่แซวนางแอบเขินอยู่เด้ <laughs> <laughs> เสื้อ มีหลายสีนะทุกคน ไม่มีข้อมูลเลย ได้ฟังแค่น้องเบสพูด และโฆษณาเมื่อคืนเฉยๆนะ ขอบคุณน้องเบสที่ส่งเสื้อมาให้ด้วย นางอ่ะมีความน่ารักครั้งที่แล้วที่บอสไปไลฟ์กับนางอ่ะ นางก็ถามว่า เอ้าเธอแม่แซมไม่มาด้วยเหรอ ฉันสั่งกับข้าวมาตั้งเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้แบบมันจริงๆเขาไม่ต้องมาแบบว่า มาแบบว่าใส่ใจทีมงานหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เขาโฟกัสงานของเขาเขาก็ยุ่งแล้วเนาะ อันนี้คือน่ารักมาก <coughs> เพราะน้องเบสบอกว่าเพราะว่าวันวันที่ไปถ่ายพรีเซนเตอร์กัน ก็คือด้วยความบอสนั่นแหละเป็นคนบอกแม่แซมแม่แซมดูแลหน่อยนะ ไอ้ข้าวน้ำขนมผลไม้อย่างเงี้ยหาให้หน่อยแม่กดสั่งมาเลยอะไรอย่างเงี้ย อ่า แม่แซมก็นี่แหละ เสิร์ฟข้าวเสิร์ฟ น้ำก่อนน้ำกาแฟน้ำหวาน ผลไม้ไหมขนมไทยหรือเปล่าเนี่ยเสิร์ฟแม่ตลอด <coughs> บอสไลท์ใช่ไหมทุกคน โอเค เดี๋ยว <laughs> ไปดูบอสไลฟ์ไหมน้องเจน แม่แซมขอไลฟ์อีกประมาณสิบนาทีนะทุกคนแค่สิบนาที เดี๋ยวไปดูบอสต่อนะทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะที่มาติดตามกัน เดี๋ยวช่วงวันที่แปดวันที่เก้าน้องเบสอยู่ขอนแก่นเดี๋ยวมาอัปเดตเด้อ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคน ฝากเสื้อไม่ได้โมด้วยนะทุกคน ขอบคุณมากแต่แต่น้องเบสน่ารักทางบ้านจริงๆ คุณแม่น่ารัก ตอนแรกอ่ะ อ่า มันจะมีวันวันที่บอสเปลี่ยนโทรศัพท์ใช่ไหม แล้วข้อมูลมันต้องย้ายใช้เวลาหลายชั่วโมงแล้วไปคอนเสิร์ต แล้วแม่แซมอ่ะจำเป็นต้องส่งไซส์ให้ทาง costume ที่ถ่ายรูปแล้วอ่ะ เอ้ย costume ที่เราจะถ่ายพรีเซนเตอร์อ่ะ ก็เลยแบบเฮ้ยจะขอไซส์น้องเบสยังไง บอสก็บอกว่าแชทยังไม่ได้เลยแม่ เพราะว่าโทรศัพท์อะไรเงี้ย ก็แม่แซมก็เลยโทรไปหาแม่ของน้องเบส แม่ขาติดต่อจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เป็นเลขา ขออนุญาตขอไซส์น้องเบสได้ไหมหนูรบกวนขอไลน์คุณแม่ได้ไหมแม่ก็รีบประสานงานไลน์แล้วก็ส่งไซส์แบบละเอียดมาให้อะไรอย่างเงี้ย ได้แล้ว สิบเอ็ดตัวป๊าด ขอบคุณค่ะ บ้านฟ้าผู้ใหญ่บ้าน บ้านฟ้าผู้ใหญ่บ้าน search คำว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้เลยนะคะ search คำว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อันนี้เป็นเป็นบ้านฟ้าอีกช่องทางหนึ่งแต่อีกแต่บ้านฟ้าส่วนตัวเนี่ยทิติวุฒิวารุณนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ผ้าดีนิ่มใส่สบาย ไม่ค่อยร้อนนะคะ ไม่ยับด้วย โอเค ขอบคุณทุกคนมากนะเบนคนดูตั้งพันกว่าคน
เขามาดูอะไร
<laughs> โอเคเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวแม่แซมลงแล้วทุกคนไปดูบอสต่อนะฟังแม่เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะมาเมาส์กันอีกนะคะ
เขาหัวแล้วมาใส่มาก มันสั่นปะนี่กล้อง
ยูริมาสวัสดีหน่อยเร็วๆ
สวัสดีครับ
อย่าเพิ่งลงใช่ไหม
สวัสดีคร
กัล้องเยอะบาท
บ กล้องหลวง อิ่มครับ
ไปกินอะไรมาลูก
ไปกินเขาวอยู่ทั้งหนาครับ
เอายูทูบใส่ช่อง
อ๋อเสือน้อยเหรอโอเค
อะไรก่อน
ใส่ช่องอะไร
แม่ถ่ายรูปกับเบนได้เลยเดี๋ยวจะถ่ายแล้วก็ลงนะคะ
ช่องไหน
<laughs> ขอบคุณทุกคนนะ
สองแปดสองแปด
น้องยูริน่ารักใช่แล้วได้เลยค่ะเดี๋ยววันนี้ตอนช่วงนี้แหละบ่ายสามเดี๋ยวก็จะออกไปปฏิบัติภารกิจแล้วนะคะมีทำคอสตูมเก็บ
มันชัดดีวะ มันสามารถเห็น สอบอันนี้ได้วะ
เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อเตรียมเปิดวงนะคะวันที่แปดนะคะแล้วก็เดี๋ยวมีคุยงานต่อกับบอสด้วยเด้อทุกคนอย่าลืมให้กำลังใจเรานะวันนี้เดี๋ยวบอสกลับมาตอน
อันนี้ปืนของปืนของนี่
สามทุ่มเดี๋ยวสี่ทุ่มแม่แซมน้องยูริน้องเบนก็จะไปรับบอสที่สุวรรณภูมิแล้วก็จะเลยไปนอนที่จันทบุรีกัน วันที่สิบที่ลพบุรีนะคะทุกคนชัยบาดาลเด้อ สวัสดีทุกคนนะขอบคุณทุกคนมากๆที่มาดูกันเยอะมากถล่มทลายนะคะเดี๋ยวไปดูบอสไลฟ์ต่อเด้อทุกคนขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันเด้อ ไม่ได้ตั้งใจเลยอ่ะแต่น่ารักมากขอบคุณนะ ขอบคุณเสื้อไม่ได้โม ยูซื้อๆก็ได้ขายเสื้อ <coughs> ผลมาจากเมื่อคืนใช่ไหมเพิ่งเข้ามาแม่ไปซะแล้วอ๋อ <laughs> อัปเดตบิ๊กเบสบ่อยๆนะคะได้ก็เดี๋ยวจะพูดบ่อยๆนี่แหละว่ามีอะไรบ้างนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณมากๆเลย <coughs>
ลงเหรอ
เดี๋ยวแม่แซมขออนุญาตลงไลน์นะคะ